ถึงแม้ว่าเจียนจะไม่ได้ถามเจียน เจียนก็จะตอบว่าเจียนเป็นคนที่ชอบรถไฟมาก สมัยเด็กๆเนี่ย เจียนอยากจะสอบเข้าการรถไฟ แต่เจียนได้ 2.3 มารับ 2.5 เจียนก็เลยไม่สามารถทำงานขับรถเป็นรถไฟได้ โตมาหน่อย เจียนก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นเด็กเชียร์อ่างอ่ะ เด็กเชียร์แขกอ่ะ พอทำไปทำมา มันก็ไม่ได้เป็นสักที โตขึ้นมาหน่อย ก็อยากเป็นนักแสดง นักแสดงอ่ะ จนถึงตอนเนี้ย เจียนก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยเนี่ย เห็นปะเจียนยังเดินอยู่ในหางดง เดินในท่ามกลางของความมืดมิดเห็นไหมครับบาริคุชพรุ่งนี้เจียนจะเดินทางออกจากเชียงใหม่เวลาประมาณ6 โมงครึ่งโดยรถไฟมุ่งหน้าไปปลายทางนะครับกรุงเทพแต่ว่าจะต้องไปแวะรถเอารัดก่อนที่รีสอร์ทที่เจียนฝากรถไว้ นั่นหมายความว่าเจียนสามารถมายืนได้ที่ตามสถานีรถไฟที่เป็นสถานีหลัก จะเจอเจียนแน่นอน เจียนจะอยู่ตั้งแต่เชียงใหม่ยันปลายทาง โอเคไหมครับสวัสดีครับสถานีปลายทางของเจียนก็คือเมืองชลวันนะครับ เราจะเจอกันที่นั่นก็ได้ ระหว่างทางก็ดี เดี๋ยวเจียนจะประกาศว่าเจียนนั่งโบกี้เท่าไหร่ แล้วก็เจียนจะ standby ว่าถึงเวลาหนุ่ยไปถึงแต่ละสถานี โอเคไหมครับสวัสดีครับฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกัน ฝากไว้ให้เราไม่ต้องไปเดือดร้อนทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้เลยไหมมาดิเคช